สวัสดีครับพบกับถ่ายทอดสดกีฬาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง เยาวชนหญิงชิงแชมป์โลกนะครับแข่งไปแล้วสองนัดนะครับแพ้จีนไปสามเซตรวดแล้วก็นัดที่สองเจอกับเอกวาดอร์นะครับชนะไปสามเซตรวดเช่นกันครับวันนี้นะครับห้าทุ่มเจอกับตุรกีนะครับซึ่งตุรกีแพ้ทางจีนมาหนึ่งต่อสามนะครับแน่นอนครับว่า เราเป็นรองนะครับ แต่ว่าเราไม่เป็นบัวแล้วบวยแล้วนะครับ ถึงจะแพ้รวดก็ตามนะครับ เขาก็มีการเปลี่ยนเกมบ้าง แล้วก็เอาไปแข่งในรอบควอเตอร์ก็จะเป็นรอบสิบหกทีมพูดง่ายๆก็คือไม่มีทีมไหนตกรอบเลย ก็คือไปหมดนอกจากนี้ก็จะมี ไปจัดอันดับนะครับ ในนัดนี้ต้องดูนะครับ volleyball สาวไทย จะทำผลงานมากน้อยแค่ไหนนะคือในนัดที่เจอจีนนะครับ volleyball สาวไทยนะครับอย่างที่เห็นนะครับสู้ยากครับจีนวันนี้เหนือมากๆครับ เมื่อก่อนถ้าย้อนไปสัก สามสี่ ปี volleyball จีนก็ยังมีทรงเป็น volleyball เด็ก มีอาจจะมีข้อผิดพลาดอยู่ มีความเชื่องช้าบ้างให้เห็นนะครับ มีความเชื่องช้านะครับเกมรับอาจจะหลวมๆนิดหน่อย นั่นก็คือเป็นไปตามวัยนะครับเป็นสาเหตุที่ยังไม่สามารถเอาชนะญี่ปุ่นได้แต่เขาพัฒนาขึ้นมาจนกระทั่ง ยู สิบเก้า นะครับ ยู สิบแปด นะครับ ยู ยี่สิบ ของเขานะครับสามารถที่จะเอาชนะญี่ปุ่นได้โอ้โหต้องบอกว่า พัฒนากันไปสุดๆเลยนะครับทั้งสูง ทั้งคล่องไวด้วยนะครับซึ่งมันก็แสดงให้เห็นนะว่าแนวโน้มของชุดใหญ่ของจีนน่าจะน่ากลัวมากๆแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับนัดที่เจอจีนก็จะมีสาวไทยคนหนึ่งทำแต้มในเปอร์เซ็นต์ที่สูงนะครับคือน้องใบเตยนะครับ ซึ่งเป็นตัวเอสหลักของ ยู สิบหก ชิงแชมป์เอเชียเมื่อปีที่แล้วด้วยนะครับแล้วก็เป็นผู้เล่นที่ความหวังนะครับ ของไทยนะครับ น่าจะมีโอกาสมีอนาคตติดทีมชาติด้วยความสูงนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ถือว่าสมส่วนนะครับมาจากการปลุกปั้นของอาจารย์ ซึ่งจะเป็นอย่างไรต่อนะครับความสูงก็น่าจะไปได้อีกนะครับ เป็นคนที่จีนเอาไม่อยู่เหมือนกันครับ นอกจากนี้ก็ยังเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์จรัญเนียมทัดพินในชุมชนชนป้อมเพชร ด้วยนะคาดว่าในม.ปลายก็คงจะต่อชุมชนป้อมเพชรนะครับ เพราะว่าชุมชนป้อมเพชรเนี่ยมีทำทีมจนถึงม.ปลายแล้วนะครับแล้วก็ในเจริญ ในอนาคตก็จะอยู่ที่ตรงนั้นนะครับสถิติสองเกมของน้องใบเตย นัชยานะครับหัวเสาอายุสิบห้าปีนะเกิดที่ยี่สิบสามเมษายนสองพันเก้านะครับ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าดูแนวโน้มนะครับมาอาจจะมาได้ อาจจะมาได้อีกนะครับ เฉลี่ยต่อแมตช์สิบสี่ต่อห้า ให้ดูการตบนะครับโอ้ยี่สิบเจ็ดแต้ม ประสิทธิภาพ ห้าสิบสองจุดเก้าสี่ นะครับโอ้โห ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ มีแต้มที่เสิร์ฟเอสด้วย แล้วก็น้องมีความเป็น ความคล่องแคล่วคล่องแคล่วนะโอ้โหต้องขออภัยด้วยนะครับแอดมินพูดผิดพูดถูกนะครับ มีโอกาสที่จะไปได้อีกนะครับไม่อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าแน่นอนครับ อาจจะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าอาจจะไปถึงนะครับ ก็สามารถเล่นได้ไปอีกมีโอกาสที่จะไปอีกได้นะครับ หุ่นกล้ามเนื้อในโอ้โหสวยมากๆผ่านการซ้อมมาอย่างหนักเลยเดียวก็ถือว่าเป็นตัวความหวังของทีมชาติไทย ถ้าเทียบกับเด็กสูงอย่างอื่นอย่างออมนะครับ เขาไปหนึ่งร้อยแปดสิบสอง แปดสิบสามแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนนี้มี balance ดีนะครับสมดุลเรื่องเกมรับเกมรุกดีก็มีโอกาสในอนาคต น่าสนใจมากนะครับ หลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะครับ แต่ว่ามันมีคนที่สูงกว่านี้ครับแล้วก็น้องมีความดุดันนะครับ เราจะมาปิดท้ายด้วยนี่ครับ มิตรภาพกีฬาดีๆระหว่างแฟนกีฬานะครับชาวเปรูนะครับ ดูแล้วไม่ใช่คนไทยแน่นอนครับหรืออาจจะมีคนไทยบ้างนะครับ ก็ไม่น่าจะเยอะนะครับเพราะว่าเปรูเป็นประเทศที่โหไม่น่าจะมีคนไทยแต่ก็อาจจะมีไม่เยอะนะครับในการไปทำงานนะครับ นี่ครับแข่งขันชิงแชมป์โลกนะครับ ยู สิบเจ็ด ปีนะครับซึ่งเป็นประวัติศาสตร์นะครับ ทีมชาติไทยนะครับเข้าร่วมเข้ารอบนะครับรอบสิบหกทีมนะคืนนี้นะครับห้าทุ่มนะครับ ก็จะเจอกับทีมชาติตุรกีนะครับ ทีมชาติชาวเปรูนะครับก็ให้ความสนใจในเรื่องของ volleyball เหมือนกันนะครับอย่าลืมว่าเราเล่นเป็นคู่แรกของสนาม เราก็เป็นคู่แรกนะครับ แล้วก็จะมีอีกคู่หนึ่ง แต่ว่าเข้ามาดูเราเยอะนะครับชาวเปรูนะครับแต่ด้วยความที่ผมดำก็เลยไม่รู้ว่าคนไทย มาแจมแจมหรือเปล่านะครับ นี่ครับ หมายเลขสิบแปดก็ตรีทิพย์วิบูลย์ครับ เป็นเด็กๆครับเป็นแบบ เยาวชนนะครับที่ชอบ volleyball นะครับ ก็ถือว่า ให้การสนับสนุนนะครับในการแข่งขันกีฬานะครับ นี่ครับขอถ่ายรูปกันนะครับด้วยความที่สาวไทยก็น่ารักด้วยนะครับมียิ้มแย้มแจ่มใสนะครับรอยยิ้มนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยด้วยนะครับ ทุกคนก็ให้ความสนใจนะครับใน การเป็นเจ้าบ้านนะครับประเทศไทยเราก็ส่งรอยยิ้มนะครับ สิบแปดตรีทิพย์วิบูลย์ครับ ใครที่เข้ามาชมนะครับ